โบการ์ดมือขวาวีรบุรุษกองทัพเรืออย่างพลเรือโทการ์ปผู้ติดตามพลเรือโทการ์ปมาตั้งแต่สมัยสงครามก็อดวัลเล่จนถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายอย่างฮาจิโนสึผู้ที่ไม่ต้องลงมือแต่เรารับรู้ได้ว่าพี่แกนั้นของแท้แน่นอนแน่นอนแหละครับว่าสำหรับตัวละครอย่างโบการ์ดนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แฟนวันพีชหลายคนนั้นก็น่าจะพอคลับคล้ายคลับคลาน่าจะพอรู้จักกันมาบ้างนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นก็เปิดตัวมานะครับในฐานะมือขวาของพลเรือโทการ์ปมาตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยซ้ำที่เราได้เห็นในตัวของพลเรือโทการ์ปนะครับในเวอร์ชันที่ใส่หมวกมานะก็เกร็ดเล็กนิดนึงละกันก็คืออาจารย์โอดะนั้นไม่อยาก spoil ในตัวของพลเรือโทการ์ปในตอนนั้นนะครับว่าเขานั้นเป็นปู่ของลูฟี่ก็เลยใส่หมวกมาเอาไว้เพื่อปิดบังหน้าตาของพี่แกซึ่งในทุกๆสงครามทุกที่นะครับที่พลเรือโทการ์ปนั้นจะไปไหนก็จะมีโบการ์ดนี่แหละที่พี่แกนั้นจะคอยติดสอยห้อยตามนะครับในตัวของพลเรือโทการ์ปเสมอนะครับและด้วยเหตุการณ์ล่าสุดนะครับในเหตุการณ์การย้อนอดีตก็อดวัลเล่เรานั้นนะครับก็จะเห็นฉากในตำนานเลยที่ทางด้านของกาบันนั้นแบกนะครับพลเรือโทการ์ปเนี่ยหนีออกมาจากเหตุการณ์นะครับที่ก็อดวัลเล่นั้นกำลังล่มสลายลงไปนะครับคือถ้าไม่ช่วยนะครับพลเรือโทการ์ปเนี่ยก็นับได้ว่านะครับตายคาก็อดวัลเล่ไปนับตั้งแต่วันนั้นซึ่งจุดสนใจนั้นมันไม่ได้อยู่ที่พลโทการ์ปไงจุดสนใจมากที่สุดเลยมันกลับไปอยู่ในตัวของโบการ์ดนี่แหละที่พี่แกนั้นก็มาที่ก็อดวัลเล่และพี่แกนั้นนะครับหายไปไหนล่ะเองเป็นมือขวาของการ์ปเองควรจะมาแบกการ์ปนะครับในการหนีไปกับเรือทหารเรือแต่กลับให้นะครับโจรสลัดนั้นเป็นคนช่วยเหลือในตัวของการ์ปนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเป็นมีมากมายเลยสำหรับโบการ์ดนะครับตัวละครที่หลายคนอาจจะถามว่าเมื่อไหร่พี่แกจะเอาจริงหรือนะครับไม่แน่เหมือนกันนะว่าโบการ์ดนั้นอาจจะเป็นคนนะครับไปต้านทานในตัวของอิมหรือเปล่านะครับในระหว่างที่การ์ปนั้นกำลังต่อสู้กับร็อกอยู่นะครับไม่จริงนะอย่าคิดจริงนะไอ้นี่แซวเล่นเฉยๆนะครับคือโบการ์ดพี่แกนั้นก็นิ่งนะครับสมกับความเป็นโบการ์ดของจริงเลยแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งหนึ่งใดนะครับแหมเราจะแซวโบการ์ดขนาดนี้นะครับแต่จริงๆแล้วฝีมือของโบการ์ดนั้นก็นับได้ว่านะครับยังไงเนี่ยไม่ได้รับกีกีแน่นอนก็คงเป็นทหารเรือนะครับที่มีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับและนะครับยศของโบการ์ดนั้นนะครับต่ำๆนะครับร้อยโทร้อยเอกแน่นอนนะครับคือยศไม่ได้ต่ำแน่ๆด้วยการแต่งตัวของเขานั้นนะครับจะแตกต่างจากทหารเรือนะครับชั้นผู้น้อยนะครับเพราะว่าจะใส่สูทข้างในแล้วก็จะมีนะครับเสื้อคลุมนะครับแห่งความยุติธรรมที่คลุมตัวเองเอาไว้อยู่ซึ่งทำให้นะครับยศของโบการ์ดนั้นมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแค่ว่าพี่แกนั้นนะครับถูกอาจารย์โอดานั้นแกงนะครับไม่ได้ให้บทบาทพี่แกสักเท่าไหร่มาในฐานะนะครับตัวโฉบเฉี่ยวไปมาเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่านะครับหากย้อนกลับไปความกาวแรกละกันของโบการ์ดนะครับที่เราได้เห็นครั้งแรกๆเลยเนี่ยก็เหตุการณ์ที่พลเรือโทการ์ปนั้นเนี่ยก็คือไปจับมอร์แกนมือขวานนะครับซึ่งในตอนนั้นพลเรือโทการ์ปเนี่ยก็คือง่วงนะครับก็เลยเผลองีบหลับไปแป๊บเดียวนะครับและในตอนนั้นเองมอร์แกนมือขวานใช้จังหวะนี้ในการฟันเข้าใส่นะครับพลเรือโทการ์ปแบบเต็มๆเลยและนะครับหิ้วเอาลูกชายตัวเองอย่างเฮเมโปไป เพื่อเป็นตัวประกันในการหลบหนีนะครับซึ่งในตอนนั้นโบการ์ดพี่แกก็อยู่ตรงนั้นแต่พี่แกนั้นนะครับก็ปล่อยนะครับให้เนี่ยมอร์แกนมือขวานั้นสามารถฟันนะครับหัวหน้าตัวเองได้นะครับและก็หนีไปได้อีกนะครับเรียกได้ว่าวีรกรรมแรกนะครับของโบการ์ดนั้นก็ตราตรึงใจแฟนวันพีชหลายคนแล้วกับความที่พี่แกนั้นนะครับอยู่ตรงนั้นในฐานะมือขวาไม่น่าจะปล่อยนะครับให้นะครับคนมาทำลูกพี่ตัวเองได้ขนาดนี้นะฮะซึ่งในตอนนั้นน่าจะเรียกได้ว่าเป็นมีมแรกๆเลยนะครับที่แฟนวันพีชนั้นนะครับสร้างมีมให้กับโบการ์ดนะครับในฐานะมือขวานะครับที่พี่แกนั้นยืนเฉยเสเหลือเกินแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมักจะมีมีมนะครับว่าโบการ์ดนั้นดาบเนี่ยไม่เคยออกจากฝักของตัวเองเลยนะในการต่อสู้แต่จริงๆแล้วนะครับมันมีเหตุการณ์นะในเวอร์ชันมังงะนะครับที่แตกต่างจากอนิเมะนะครับที่เราได้ดูเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของโคบี้นั้นไม่ได้เอาตัวไปขวางปืนใหญ่นะครับด้วยตัวเปล่าๆนะครับแต่จริงๆในเวอร์ชันมังงะนั้นพี่แกเนี่ยก็คือโคบี้เนี่ยเอาปืนเนี่ยมาขู่นะครับที่จะยิงด้วยซึ่งในตอนนั้นโบการ์ดนะครับก็ใช้ความเร็วของตนเองสามารถสับปืนนะครับแหกเป็นเสี่ยงๆได้จึงทำให้โคบี้นั้นไม่สามารถนะครับจะขู่อาละวาดได้อีกแล้วนะครับมันจะแตกต่างจากเวอร์ชันอนิเมะนะก็อนิเมะนั้นมีการปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่เวอร์ชันต้นฉบับมังงะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปและการที่ทำให้โคบี้นั้นนะครับได้ไปเป็นเด็กข้างไข่ในตัวของการ์ปต่อก็คือการ์ปนั้นเห็นแววไอเด็กคนนี้เนี่ยดูดีเสียเหลือเกินก็เลยจับไปฝึกต่อในอนาคตแต่จริงๆแล้วนะครับบทบาทของโบการ์ดนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่การเตะท่านะครับยืนข้างนะครับพลเรือโทการ์ปเท่านั้นแต่โบการ์ดนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่โผล่มาใน mini story ของวันพีชด้วยเช่นกันเพราะว่าโบการ์ดนั้นก็โผล่มานะครับในฐานะครูฝึกนะครับให้กับเฮลเมโปแล้วก็โคบี้สมัยที่2คนนี้นั้นยังกากๆอยู่นะครับก็เป็นคนที่ช่วยฝึกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับ2คนนี้จนกระทั่งเฮลเมโปหรือโคบี้นั้นนะครับก็ได้ดิบได้ดีไปแล้วในปัจจุบันนะครับไม่รู้ดีไปกว่าตัวโบการ์ดหรือเปล่านะครับแต่นั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าโบการ์ดนั้นนะครับก็มีฝีมือในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับในการฝึกสอนทั้ง2คนนี้ได้โอเคนะครับมันไม่ได้ฝึกสอนแบบหลักๆนะครับเทียบเท่ากับพลเรือโทการ์ปแต่ก็ถ่ายทอดมาและการที่ตัวละครตัวหนึ่งนั้นนะครับอย่างโบการ์ดเนี่ยจะสามารถนะครับยืนเคียงข้างพลเรือโทการ์ปได้นะครับในฐานะลูกสมุนหรือมือขวาของพลเรือโทการ์ปได้นั้นนะครับก็ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับที่การ์ปนั้นก็ต้องไว้ใจให้คนคนนี้นั้นนะครับสร้างผลงานหรือทำบางสิ่งบางอย่างแทนที่ในตัวของเขาแล้วก็อย่างที่พูดไปว่าเหตุการณ์การย้อนอดีตก็อดวัลเล่โบการ์ดก็เป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่มาในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนพี่แกนั้นมีบทบาทนะครับยืนเคียงข้างกับพลเรือโทการ์ปเท่านั้นเองนะครับและหลังจากนั้นบทพี่แกก็หายไปเลยซึ่งจริงๆแล้วตามบริบทในเรื่องนั้นอาไทเดานะโบการ์ดนั้นก็น่าจะอยู่บนเรือของพลเรือโทการ์ปนั่นแหละเพราะว่าการ์ปนั้นสั่งการเอาไว้ว่าทุกคนนะเนี่ยล่องเรือออกไปก่อนนะครับคือให้ห่างจากเกาะแล้วค่อยกลับมารับในตัวของเขาก็พี่แกเป็นคนที่เชื่อฟังนะครับในฐานะทหารชั้นดีนะครับแม้เจ้านายบอกว่าอะไรก็ทำแบบนั้นนะครับเลยทำให้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมนะครับโบการ์ดนั้นถึงไม่ได้มาช่วยเหลือพลเรือโทการ์ปที่ก็อดวัลเล่นะครับก็คือช่วยนั่นแหละนะครับก็คือช่วยแล่นเรือกลับมานะครับมาช่วยเหลือในตัวของพลเรือโทการ์ปเท่านั้นนะครับหรืออันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ต้มยำทำบอลสักเท่าไหร่นะในตัวของโบการ์ดมันมีช็อตที่ต้มยำมากกว่านี้นะครับคือเหตุการณ์เนี่ยครั้งการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับของการ์ปที่พี่แกไปเกาะฮาจิโนสึในการช่วยเหลือนะครับโคบี้ใช่ไหม เหตุการณ์ครั้งเนี่ยมันน่าเศร้าใจตรงที่ว่าโบการ์ดเนี่ยก็ติดเรือนะครับของพลเรือโทการ์ปไปด้วยนะคือพี่แกไปพร้อมจะไปช่วยเหลือด้วยแต่ประเด็นเลยเนี่ยการ์ปเนี่ยลงไปต่อสู้นะครับที่เกาะฮาจิโนสึนะครับโดนนะครับเหล่าบรรดาลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นรุมแล้วรุมอีกนะครับถามว่าโบการ์ดอยู่ไหนช่วยการ์ปในการต่อสู้ข้างล่างเคียงข้างหรือเปล่าไม่นะโบการ์ดพี่แกนั้นยืนเฝ้าอยู่บนเรือนะครับเพราะมันจะมีเหตุการณ์ในมังงะที่จะเห็นโบการ์ดปรากฏตัวมานิดนึงอยู่บนเรือนะและน่าสนใจตรงที่ว่านะครับที่เรารู้ในเหตุการณ์แหละว่าการ์ปนั้นเนี่ยพ่ายแพ้และถูกจับตัวไปใช่ไหมประเด็นที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือทางด้านของโบการ์ดนั้นไม่ได้ลงไปช่วยเหลือลูกพี่ตัวเองเลยนะพี่แกนั้นยอมจะแล่นเรือกลับไปที่กองทัพเรือนะครับก็คือพาโคบี้หลบหนีไปนะครับแม่เป็นทหารเรือนะครับผู้รักเจ้านายเหลือเกินเจ้านายนะครับกำลังชิบหายวายวอดแล้วกำลังจะตายป่วงนะครับแต่พี่แกนั้นเลือกที่จะกลับลำในการหนีไปซึ่งแน่นอนว่าโอ้ยมันก็เป็นคำสั่งของพลเรือโทการ์ปหรือเปล่าว่าเนี่ยให้กลับไปนะครับให้หนูโคบี้เนี่ยกลับไปเนี่ยไปดูแลหนูโคบี้ให้ดีทางด้านโบการ์ดนั้นก็เลยเชื่อฟังในตัวของการ์ปนะครับก็เลยกลับไปนั่นแหละนะครับโอ้โหเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่โคตรน่าคบเลยนะครับในฐานะลูกน้องคนหนึ่งนะครับลูกพี่เองเนี่ยไม่รอดอยู่แล้วนะครับเองนั้นก็เลยจะกลับไปในฐานะนะครับที่อยู่กับทางด้านพลเรือโทการ์ปมาโดยตลอดเลยจริงๆมันก็จะมีฉากมากมายประปรายนะครับที่โบการ์ดนั้นจะปรากฏตัวเคียงข้างในตัวของพลเรือโทการ์ปตลอดนะครับอย่างเช่นนะครับที่ไปหาลูฟี่นะครับหลังเหตุการณ์ NES Lobby นะครับอันนั้นโบการ์ดก็ไปนะครับแหมไปยืนเคียงข้างพลเรือโทการ์ปนะครับก็จะมีเหตุการณ์ประปรายนั่นแหละเมื่อการ์ปปรากฏตัวเมื่อไหร่แล้วก็มักจะมีโบการ์ดนั้นนะครับอยู่เคียงข้างในตัวของเขาเสมอเลยนะครับก็หวังว่าพี่แกนั้นจะมีบทบาทในอนาคตละกันนะครับออกมานิดนึงก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น mini story ของโบการ์ดก็ได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่แกนั้นนะครับจะของจริงของแท้แค่ไหนนะครับจริงๆน่าทำเรื่องราว mini story ด้วยนะเพราะตอนเนี้ยการ์ปถูกจับตัวไปใช่ไหมมันไม่ได้มีเรื่องราวก็อยากจะรู้ว่าระหว่างนี้นะครับมันเกิดความวุ่นวายอะไรหลังจากที่ไม่มีการ์ปอยู่ทางด้านของกองทัพเรือโบการ์ดนั้นอาจจะเป็นตัวเล่าเรื่องที่ดีก็ได้ที่เรานั้นน่าจะได้รับรู้นะครับก็ไม่รู้อาจารย์โอดะจะเขียนหรือเปล่าก็ต้องเฝ้ารอกันอีกทีนะครับกับบุรุษในตำนานนะครับผู้อยู่เคียงข้างการ์ปเสมอนะครับแต่เวลาส้นทีนมาทีไรแล้วก็พี่แกนั้นก็มักจะหายตัวไปหรือไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยได้ซ้ำนะครับสำหรับโบการ์ดทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาคิดยังไงบ้างกับตัวละครตัวนี้ชื่นชอบหรือเปล่าอยากให้พี่แกนั้นมีบทบาทหรือไม่นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้เยอะๆได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ